คนที่อยู่ที่นี่คืออ้ายไม่ใช่เอื้อย
รีบไปกราบทูลองค์เหนือหัวเร็ว
หมายความว่ายังไงไม่ใช่เอื้อย
พวกเจ้าคอยดูลาดเลาเอาไว้อย่าให้ใครเข้ามาบริเวณนี้โดยเด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
สำเร็จ
ข้าจับเองได้แล้วเจ้าหนูเองเป็นใครกันวะ
หนูไม่รู้จ้ะ
ทำไมเอื้อยดูไม่เสียใจเลยที่ต้นโพเงินต้นโพทองของแม่เอื้อยเหี่ยวเฉาลง
แย่เหรอ ยาหมด
พี่ว่ามันแปลกๆนะ หรือว่าเจ้าคือ
เองจงใช้พลังที่มีอย่างมีสติไม้เท้านี่มันจะนำพาเจ้าไปที่พระราชวัง
หลานลาก่อนนะจ๊ะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง